สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน บาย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 นกพิราบ ringduva เขามีคู่แล้วนะคะ เขาไม่ปรับเปรียวเดียวดายอีกต่อไปแล้ว ดีใจกับนกมากๆเลยค่ะ ดีใจที่สุดเลย ภาษาสวีเดนเรียก ringduva นะคะ นกพิราบแหวนค่ะ เรามาชมกันยาวๆไปเลยนะคะ จนกว่าเขาจะไปเนาะ ฝากกดแชร์กดเลิฟกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อาหารที่เขากินนี่ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็ ถั่วลิสง ข้าวโอ๊ต ทุกชนิดนะคะ แมลง เขาก็กินนะคะ ปีนี้เพิ่งจะเห็น2ตัวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวเขาก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ 30-40 เซนติเมตร น้ำหนักก็ประมาณ เป็นกิโลนั่นนะคะ เขาก็มีอายุยืนยาวนะคะ เป็น10ปีนั่นแหละ ที่เขาเรียก นกพิราบ วงแหวนคอเขาก่านนะคะ คอเขาก็จะก่าน ขาวๆเห็นไหมคะ คอถ้านกพิราบ ในเมืองนะคะ เขาก็จะไม่คอก่านนะคะ นกพิราบก็จะมีหลายชนิดมาก ดีใจมากๆเลยนะคะ นกพิราบเขามีคู่แล้ว ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ แล้วจะนำภาพสวยๆมาฝากอีกนะคะ ท่านใดรักนกนะคะ ทางนี้ก็รักนกมากๆ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ คงจะอยู่กันยาวเลยนะคะ ขอบคุณ สวัสดี มีความสุข Tack så mycket för ni tittade. Vi ses nästa videoklipp. Thank you everybody. See you next time. Love love. ไปแล้ว <laughs> เห็นเพื่อนไปก็จะไปบ้าง